กรมประชาสัมพันธ์จับมือมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
นะคะ เยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งหลังจากนี้ไปดิฉันจะ
ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเอ็ม โอยู นะครับเพื่อที่จะร่วมกันผลิตสื่อเผยแพร่สาระความรู้สู่ประชาชนครับ
มาขยายความ
ยี่สิบแปดตุลาคมที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
พระบาทสมเด็จพระอยู่แผ่นดินก่อนผมใช้คำสั้นๆ ง่ายๆแบบนี้แล้วกัน ท่านทรงพระรานุกรม นะ ก็เป็นหนังสือประมวลความรู้ต่าง
และนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเอ็ม
กันแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติในทุกๆแพลตฟอร์มที่เราทำกันต่อไปด้วยนะคะ
โอยู โครงการประชาสัมพันธ์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมประชาสัมพันธ์และมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครับ
บริหารจากทางมูลนิธิทางกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมครับโครงการนี้นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะผลิตและก็รวมถึงเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ที่จะถ่ายทอดสาระความรู้
เรียบร้อยนะคะลำดับต่อไปค่ะทาง
รวมถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากหนังสือสารานุกรมไทย
เรียบร้อยนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
สำหรับเยาวชนไปสู่ประชาชนนะครับ
มั่นคงรวมถึง
โดยจะถ่ายทอดผ่านสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
เรียน ใน
ซึ่งก็ได้แก่สื่อโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียง
พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าปัจจุบันท่าน
โซเชียลมีเดียรวมถึงสื่อกิจกรรมนะครับ
มีพระดำริว่า อินโฟกราฟิกมีอะไรก็ว่ากันไปเถอะนะ
โดยตั้งชื่อรายการว่าสาระนานากับสารานุกรมไทยครับ
ก็ขอบคุณครับที่ผ่านมานั้นเป็น
ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์นั้นนะครับจะดำเนินการผลิตสื่อและ
เรื่องราวที่ผมเห็นว่า
กันซึ่งการดำเนินงานในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการเผยแพร่ในรูปแบบ
สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ จากข้อมูลอันทรงคุณค่าของสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนผ่านช่องทางต่างๆของกรมประชาสัมพันธ์ครับ
ที่ทรงพระราชทานโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเพื่อเป็นแหล่งความรู้คู่สังคมไทย
โดยจะเผยแพร่ตั้งแต่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
จากหนังสือเล่มสู่สื่อการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่
ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีหน้านะครับ
ที่เกิดจากความร่วมมือตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่าน
เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ความเข้าใจและเกิดประโยชน์สูงสุดจากองค์ความรู้ในโครงการสารานุกรมไทย
ของมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และกรมประชาสัมพันธ์ ที่มุ่งเน้นการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในหลาย
สำหรับเยาวชนต่อไปครับ
ที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นที่รับรู้ของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงถึงเนื้อหาสาระทุกด้านทุกเรื่องในหนังสือสารานุกรมครับผมเราจะหยิบเอาเรื่องเหล่านั้นมาทำเป็นรายการมาเผยแพร่แล้วก็ เป็นเรื่องที่ทำให้เราชวนคิดฉุกใจคิดได้ว่าความรู้หรือพระราชกรณียกิจที่ได้พระราชทานไว้นั้นยังประโยชน์กับชีวิตของพวกเราอย่างไรบ้างครับ